นายฟ้ามาเฟียตอนที่19เบนจามินรอฟ้าคามกลับมาหาเขาแต่มันดูท่าจะยาก แต่เขาก็ยอมรับว่าฟ้าคามยังโทรคุยกับเขาตลอด และในวันนี้ น้องได้ส่งภาพมาว่าสบายใจ ภาพที่น้องส่งมาคือน้องกำลังเล่นน้ำกับเพื่อนๆเขาก็โล่งใจอย่างน้อยๆตามเนื้อตัวของฟ้าคามก็ไม่มีบาดแผลหรือร่องรอยตามที่น้องบอกว่าไม่เป็นอะไร แต่มันเอะใจอยู่อย่างหนึ่งเพื่อนของน้องคนหนึ่งกอดน้อง ดูท่าแล้ว สายตาของหมอนั่นไม่น่าไว้วางใจเป็นเพื่อนจริงหรือเปล่า เขาแคลงใจ เพื่อนจริงๆหึงเหรอหึงอะไรไม่ได้หึงซะหน่อย แล้วเนี่ยอีกนานหรือเปล่าว่าเราจะได้เจอกันมาเปลี่ยนเรื่องแล้วนะพอฉันจับได้ว่านายหึงฉันเนี่ย ก็ไม่ได้หึงจริงๆไอ้เรื่องที่ฉันจะกลับไปก็คงต้องใช้เวลาหน่อยอ่ะตาบอกว่ายังไม่ปลอดภัย แต่อยู่ที่นั่นปลอดภัยแน่นะ แล้วอยู่ที่บ้านของใคร ก็อยู่ที่บ้านของตาปั้นไง นายรู้เรื่องทุกอย่างเลยใช่ไหมอ่ะ แล้วทำไมนายถึงไม่บอกฉันเลย จะบอกทำไมไม่เกี่ยวซะหน่อย ฟ้าคามจะเป็นใครหรือโตมากับใคร มีตาทำอาชีพอะไรหรือว่าเป็นใครมาก่อนฉันไม่สน ฉันรักที่ตัวฟ้าคาม แหมบอกรักกันอย่างอื่นได้ไหมล่ะบอกตรงๆสิว่านายรักฉันฉันอยากได้ยิน แค่นี้ยังไม่พออีกเหรอก็น่าจะรู้ละมั้ง เขินใช่ไหมล่ะเลยไม่อยากพูดอ่ะ ไม่ได้เขิน แต่แค่นี้ก่อนนะ ทำไมล่ะนายไม่อยากคุยกับฉันเหรอ ไอ้แจัดมินมันมาเดี๋ยวมันจะรู้เข้า ก็ได้ ว่าไงพี่ชายตามหาฟ้าคามเจอหรือยัง แกจะถามทำไมฮะ เปล่าซะหน่อย แล้วนั่นล่ะ คุยกับใครอ่ะ คุยกับใครจะคุยกับใครก็เรื่องของฉัน ก็ได้พี่ชาย แต่ฉันมีข่าวมาบอกว่าอะไร ตอนเนี้ยไอ้ดาชามันตามหา ฟ้าคามและพรรคพวก ไม่หยุดเลยนะ กังวลเหลือเกินว่าจะเจอ จริงเหรอ แต่ฉันว่าพวกนั้นไม่น่าจะตามหาเจอง่ายๆ แสดงว่าพี่รู้ใช่ไหม ว่าฟ้าคำกับ นายวีระอยู่ไหน จะรู้ได้ยังไงฉันไม่รู้ พี่โกหกผมหรือเปล่า ทำไมต้องปิดบังกันด้วยเราเป็นพี่น้องกัน ฉันไม่ได้จะปิดบังแกฉันไม่รู้จริงๆ ฟ้าคามไม่บอกฉัน ไม่งั้นฉันก็ไปรับเขาแล้ว ก็เพราะเหตุนี้แหละฟ้าคามถึงไม่ยอมบอกพี่ พี่ก็ทำใจแข็งเลยสิอย่างน้อยๆก็รู้ว่าฟ้าคามอยู่ที่ไหน หากมีอะไรจะได้ไปช่วยทัน แกก็พูดเข้าท่าดีเหมือนกันนะ ฉันก็ว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องลองถามดู ฉันจะถามอีกครั้ง เฮ้ยอะไรวะ พอเบนจามินเผลอแจสมินก็แย่งโทรศัพท์ไป เห็นรูปที่ฟ้าคามส่งมา ในรูปนั้นก็มีทั้งเล้งปิงแล้วก็ฟ้าคามเล่นน้ำอยู่ด้วยกันโอ้โห ขาวๆทั้งนั้นเลยพี่ไอ้บ้าเอามานี่เดี๋ยวก่อนสิ ขอดูสักครู่เฮ้ย เบนจามินจะแย่งคืนแต่ความไวของแจสมิน ก็ได้ส่งภาพนั้นเข้าเครื่องตนเอง พอพี่ชายแย่งไปได้เขาก็ยิ้ม แกนี่วุ่นวายชะมัดเลยโถพี่ จะเก็บไปดูคนเดียวหรือไงผมก็แค่อยากดูบ้างอ่ะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะผมไม่บอกใครหรอก แต่ว่า พี่ล่ะ คิดจะช่วยเรื่องนี้ฟ้าคำยังไง ก็ยังหาวิธีอยู่ ไอ้ดาชามันต้องการอะไรกันแน่ มันใช้ให้ปั้นทำอะไรกัน นั่นสิครับ หรือว่าไม่แค่ให้ทำงานธรรมดาแต่เป็นฆ่าคนเหมือนก่อน ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ แต่ดูท่าแล้ว หมอนั่น ที่หนีกกดานขนาดนั้นน่ะคงไม่อยากทำร้ายใครมั้งพี่ นี่แหละข้อนี้แหละฉันถึงได้เห็นว่า นายปั้นนั่นน่ะก็เป็นคนดีเหมือนกัน คนดีที่กลับใจแต่ถึงยังไงความดีกับความเลวก็ลบล้างกันไม่ได้นะพี่ พี่คิดว่ายังไงถ้าเกิดฟ้าคามก็เป็นนักฆ่าเหมือนกัน เป็นไปไม่ได้ นอกจากปีนกำแพงเก่งก็ไม่เห็นทำอะไรเก่งเลย จริงเหรอพี่ เออ ก็อย่างน้อยๆก็ทำให้พี่หลงหัวปักหัวปั๊มก็เก่งอยู่นะ ปกติขึ้นชื่อว่า นักธุรกิจหนุ่มไฟแรงเบนจามินเนี่ยไม่หลงใครง่ายๆนะ แต่ก็หลงฟ้าคามไปซะแล้ว แกเนี่ย จะไปไหนก็ไปไปซะ ฉันมีงานต้องทำอีกหลายอย่าง แหมปีกเวลาคุยกับน้องชายเนี่ย ไม่มีเลยนะแต่เวลาคุยกับแฟนก็มี ผมไปก็ได้ หลังจากนั้นจัสมินก็มาที่ผับแห่งหนึ่ง แล้วมาเจอเข้ากับอามิเลีย เขากับเธอเป็นเพื่อนกัน แต่ก็ไม่ได้สนิทสนมกันมากมายนัก อามิเลียตั้งใจจะมา ถามเรื่องของโอดินเพราะเธอชอบเขา แต่ไม่มีครั้งไหนเลยที่เธอจะเข้าถึงตัวเขาได้ แต่จัสมินก็ดูท่าที่จะสนิทสนมกับโอดินบ้างอยู่พอสมควร เธอต้องการได้เบอร์ของเขา นายดื่มไปเยอะเลยฉันเลี้ยงเอง นี่เธอจะมอมเหล้าฉันเหรอ นายก็รู้ว่าฉันกับนาย ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นอยู่แล้วหรือถ้านายคิดกับฉัน ไม่ไม่ไม่ ฉันรู้อยู่นะ ฉันก็แค่สบายใจอ่ะเพราะฉันไม่อยากมีอะไรกับคนที่คิดว่าเป็นเพื่อน ก็นั่นน่ะแหละ แล้วเธอคิดยังไงถึงได้เลี้ยงฉันเนี่ย นายดื่มไปเถอะหน้า ไม่ต้องห่วงฉันจะลากนายกลับบ้านเองอเมเลียอมยิ้ม แจสมินดื่มเขาสนุกสนานเต็มที่ ต่อให้เขาจะมีอะไรกับอเมเลียเขาก็ไม่เสียหาย แต่เสียที่ว่าเขาไม่อยากได้เธอนี่แหละ เพราะเธอมันตัววุ่นวายขนาดแท้ ถ้าเธอคิดจะจับใครแล้วเธอจับไม่ปล่อยแน่ อเมเลียเห็นว่าจัสตินเมาเต็มที่ เธอจึงใช้จังหวะนั้น เช็คโทรศัพท์ของจัสมินต้องการรู้เบอร์ของโอดิน โอดินเปลี่ยนเบอร์หนีเธออยู่เรื่อย เธอไม่สามารถเข้าถึงตัวก็ยากอยู่แล้ว แค่โทรหาอยากจะได้ยินเสียงบ้างก็ไม่ได้เลย แต่กลับไปเจอภาพภาพหนึ่ง ซึ่งเป็นภาพ เด็กหนุ่ม3 คน เล่นน้ำที่สระว่ายน้ำด้วยกัน แต่ละคนหน้าตาน่ารักทั้งนั้น ทำให้เธอคิดสงสัย นี่ในจัสมิน3 คนเนี่ยเป็นใคร อ๋อ3 คนนี่เหรอ คนเนี้ยแฟนโอดิน ฮะ แฟน ใช่ เป็นไปได้ยังไง โอดินมีแฟนที่ไหนกัน เธอไม่เชื่อฉันเหรอ คนเมามักจะพูดความจริง อเมเลียรู้ดีว่าจัสมินต้องพูดความจริงกับเธอแน่ แล้วตอนนี้ไอเด็กนี่มันอยู่ไหน ดูเหมือนว่าจะไม่อยู่ด้วยกันนะ แต่ฉันไม่รู้แล้วอ่ะ โอ้ยอย่ามันถามเลย ฉันนึกอะไรไม่ออกแล้ว อเมเลียเก็บภาพพวกนั้นเอาไว้ เธอออกไปด้วยความโมโห แต่ก็ไม่วาย ที่จะสั่งให้คนของเธอจัดการดูแลจัสมินไปส่งที่บ้านด้วย เธอโกรธมาก โอดิน ไม่ฟันอย่างนั้นเหรอ เธอไม่รู้มาก่อน โอดินไม่พูดเรื่องนี้ก็กลัวว่าเด็กของเขาจะเป็นอะไรแน่ เธอโกรธมาก จึงมาหาดาชาในกลางดึก ดาชากำลังวุ่นวาย และกำลังเคร่งเครียด ออกตามหาปั้นและหลานชายรวมถึงเล้ง แต่พออเมเลียมา เขาก็ต้อนรับด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม คุณอเมเลียมาได้ไงครับเนี่ย มาถึงนี่กลางดึกแล้วก็มาด้วยตนเองซะด้วย ฉันมีงานให้นายทำ ช่วยจัดการเด็กคนนี้ให้หน่อย คนไหนครับ อเมเลียส่งรูปให้กับดาชา พอเห็นเขาก็หันหน้าไปมองอเมเลีย นี่คุณได้ภาพพวกนี้มาจากไหน นายรู้จักคนในภาพเหรอ คุณอเมเลียจะให้ผมกำจัดคนไหน คนเนี้ย คนที่ยืนอยู่ตรงกลาง ชื่อปิง ฆ่ามันและเก็บมันซะ ฉันจะให้เงินล่วงหน้าของนายไปครึ่งหนึ่ง ผมไม่รับครับจนกว่างานจะสำเร็จ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีเวลาขนาดนั้น อะไรนะ นี่นายกล้าปฏิเสธฉันเหรอ ผมบอกแล้วไงครับ ว่าตอนนี้ผมกำลังมีเรื่อง มันมีสิ่งสำคัญที่ผมกำลังทำอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าจะทำงานให้คุณได้ ในตอนนี้ได้หรือเปล่า นี่นายเท่ากับปฏิเสธฉันชัดๆ ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับ เชิญคุณกลับไปก่อนดีกว่า แต่ภาพนี้ผมก็ขอไว้นะครับ ถ้าผมคิดว่า เจอเด็กคนนี้ผมจะจัดการให้ นี่นาย เห็นว่าเรื่องของฉันเนี่ย ไม่สำคัญหรือไง คุณก็เข้าใจนี่ครับ ว่าวงการนี้ มันต้องใช้เวลาว่าจะสืบหาและหาคนพบ นี่ผมไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยนะครับ ผิดกับคนอื่นที่ผมรู้แล้วว่าตัวตนเป็นใครและผมจะกำจัดมันที่ไหน แต่คุณไม่มีอะไรเลย มีแค่ภาพ เอาละฉันเข้าใจ ถ้านายทำงานสำเร็จ นายก็มาเอาเงินที่ฉันแล้วกัน ราชาอมยิ้ม เขาได้ภาพมา มีเล้งอยู่ในนั้น ที่สำคัญเขาต้องหาว่า ทุกคนที่อยู่ในภาพนั้น มันคือที่ไหน รีสอร์ทหรือว่าโรงแรมใด และอยู่แบบสบายๆด้วย ไอ้ปั้น มันไม่ได้หนีหัวซุกหัวซุน หรือลำบากอย่างที่เขาเข้าใจเลยสักนิด โฮม ครับนาย นายไปตามหาให้เจอ สังเกตในรูป ว่ามันคือที่ไหน นายได้ภาพนี้มาจากไหนครับ แกจะรู้ไปทำไมอ๋อขอโทษครับ ผมจะไปจัดการเดี๋ยวนี้ ผมจัดการเองดีกว่า เลิฟที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาล ต้องการจัดการเรื่องนี้เอง แต่ฉันมอบงานนี้ให้โฮมไปแล้ว ไอ้โฮมมันก็ทำงานหนักมาหลายวันแล้ว ให้ผมทำเถอะครับ ผมรับรองว่า ผมจะไม่ทำพลาดอีก ถ้างั้น ฉันก็ให้แกทำแล้วกัน โฮมเอง ได้แต่เดินจากไปเงียบๆ ในตอนนี้ เลิฟไม่รู้ว่าพวกนั้นอยู่ที่ไหน จะใช้ความคาดเดาล้วนๆ แต่ก็เดาไม่ออกจริงๆ ถึงแม้จะเป็นเพื่อนรักกันมานาน เขาจึงเดินตามโฮม ไอ้โฮม แกรู้ใช่ไหมว่าไอ้ปั้นมันอยู่ไหน ฉันจะรู้ได้ไง แกสนิทกว่าฉันซะอีก แกคิดว่าฉันไม่รู้เหรอ ว่าคราวที่แล้ว แกเป็นคนช่วยพวกมันให้หนีรอดกันไปได้ แล้วไง แกมีหลักฐานเหรอ ฉันไม่มีหลักฐานหรอก แต่ฉันมั่นใจว่าแกต้องช่วย แกจะคิดอย่างนั้นก็ได้ ถึงยังไง ฉันก็ไม่ทำตัวเหมือนอย่างแกหรอกไอ้เลิฟ แกคิดว่าฉันเป็นคนยังไง ฉันก็แค่ทำตามคำสั่งเจ้านาย คำสั่งเหรอ ไอ้เลิฟอ่ะมันเคยช่วยเรา ช่วยชีวิตแก แต่แกกลับจะทำลายชีวิตมัน ฉันก็แค่อยากให้มันได้เงิน ได้งานเหมือนเดิม อีกอย่างหนึ่ง ฉันไม่คิดร้ายกับมันหรอกนาเพราะฉันชอบหลานมัน หมายความว่ายังไง นี่แกชอบฟ้าคามเหรอไอ้เลิฟ ใช่ ฉันกับฟ้าคามจะลงเอยกันแน่ หากไอ้ปั้นมันยอมกลับมาทำงานอีก แกไม่ต้องห่วงหรอกน่าฉันจะคิดร้ายกับไอ้ปั้นได้ยังไง ในเมื่อฉันชอบหลานมัน แกก็รู้ ว่าฟ้าคามไม่ใช่หลานไอ้ปั้น แล้วไงวะ แกจะทำลายอนาคตเด็กคนนี้ทำไม แกเป็นนักฆ่า ยังไงก็ครองคู่กับฟ้าคามไม่ได้อยู่แล้วอะแค่พ่อแม่เขาทิ้งเนี่ย เขาก็น่าสงสารพอแล้วเว้ย แต่เด็กนั่นน่ารักนะเว้ย ฉันชอบและฉันก็จริงใจ จริงใจหรือวะ ถ้าจริงใจจะจับเขาไป แล้วพยายามจะทำให้ฟ้าคามเป็นของแก แกคิดบ้าแบบนั้น ฉันก็แค่โน้มน้าวจิตใจ ไม่ได้จะบังคับซะหน่อย ฉันจะคอยดูแกว่าแกจะทำตามอย่างที่พูดหรือเปล่า โฮมรู้ดีว่าเลิฟคงไม่ทำตามอย่างที่พูด อะไรที่เลิฟอยากได้หมอนี่ก็จะทำตามอำเภอใจ แต่ดาชาก็ไม่คิดว่าจะให้เลิฟทำงานนี้คนเดียว เพราะตัวเขาเองก็จะออกตามหาเล้งเหมือนกัน คงนั่งและทนรอไม่ไหว ถึงแม้จะรู้ข่าวของเล้งบ้าง พอให้ใจชื้น เจ้านายครับ เจ้านายจะไปไหน ฉันพอจะเดาได้ ฉันไปที่นั่นอาจจะเจอเล้ง ไปที่ไหนครับ ไปกับฉันเดี๋ยวแกก็จะรู้เอง ครับนาย ส่วนทางด้านฟ้าคาม หลังจากที่คุยกับเบนจามิน คุยกันแทบจะทุก2 ชั่วโมงก็ว่าได้ ทำให้เล้งถึงกับหน้างอ คุยอะไรกันนักหนาเนี่ย รู้แล้วว่าเป็นแฟนกัน หึงเหรอ ปิงยื่นหน้าเข้ามาหาเล้ง ออกไปเลย มันก็มีบ้างแหละ ใครจะไปทำใจได้ปุ๊บปั๊บ แล้วเราล่ะ อะไร ฉันอะไร เรื่องวันนั้นน่ะ ตอนที่ฉันสลบไปอ่ะ มีคนมาช่วยใช่ไหมะ ก็ใช่ แต่ขอโทษนะ ที่ช่วยนายไม่ทัน เพราะตอนนั้น ฉันเองก็แย่ ไม่เป็นไรหรอก ฉันก็ไม่ได้เป็นไรมาก แค่ถูกจับไป แล้วก็ซ้อม ถูกขัง ถูกมัด ก็แค่นั้นแหละ แหม ฉันรู้แล้วว่าฉันผิด ฉันก็ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งตอนนั้นฉันก็กลัวมาก ฉันถูกลวนลาม ฮะ ถูกลวนลามอย่างนั้นเหรอ ใช่ ไอ้คนที่ชื่อก๊อตอ่ะ มันฉุดฉันเข้าไปปล้ำในห้อง ตอนที่นายสลบไป พอเล้งรู้เข้าก็โกรธมาก ไอ้หมอนี่มันหื่น ใช่ ขนาดเขามันยังใช้สายตาลมเลีย เฮ้อ ถ้าเจอมันอีกครั้ง ขอตื้อไปสะใจ ก็ใช่ จะไปตื้บมันได้ยังไง ตัวเขายังถูกมันกระทืบเลย นี่ เป็นอะไรอ่ะ แค้นแทนเหรอ ก็แค้นแทนด้วย แล้วก็แค้นที่มันทำกับฉันด้วยนั่นแหละ ไอ้พวกนี้นี่ ถ้าเจออีกนะ อย่าเจอจะดีกว่านะเล้ง